ดีนี่อู้ระวังเด้อระวังเด้อ
อิหยัง
ไปไว้เด้อขันคำมาเลย จวดแห้งได้ขันคำมานี่เพิ่น
อืมเบิ่งนี่
สาม
อื้อ
สี่อ่ะออกตัวหนึ่งเลย
ออกแล้วปะน่ะ น่ะ
ห้าออกสองเลย
สองเลย
หก เจ็ด แปด เก้า
สวัสดีค่ะมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าเด้อจ้ะก็ได้พาพ่อใหญ่แม่ใหญ่มาลงน้ำสอนแมงตับเต่าคือเก่าจ้ะในวันที่ห้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้า
ครับผมสวัสดีครับมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าครับผม มาพอพ่อใหญ่แม่ใหญ่ใน ฟังน้องคือเก่าครับผม
แม่นจ้ะแต่ว่ามื้อนี้มาค่ำเนาะ
มาขำมาแต่วัดครับผมมาช่วงบ่ายครับผมช่วงแรงก็ว่าได้เนาะน้องเพี้ยนเนาะ
จ้ะบ่ายสามแล้วนะจ้ะ
ครับผมไปไปหลุนไปชวนร่วมกันครับสิมานบอ
ไปจ้า
ไปครับ ครับผมให้เป็นลูกในบ้านเป็นหวานในสวนน้ำในเด้อครับผม ที่จะได้คือของแห้ง
ถืออยู่
เนาะ หานี่สูง
ยาว
มาคำแน่นอนมื้อนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
ขับมาแต่วัดเลยก็ คันสิบ่มาก็คือถอดพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนครับผม โอ้ยหญ้าหลาย
ยันบ่มีคลิปให้เบิ่งเนาะจ้ะ
แม่นครับ นกกระเว่าห้องนะ คือว่าคำนะ ออกจากงานมาจากโมงของเพ็ญบ่ายสาม
บ่ายสามจ้ะ
บ่ายสามกว่าเนาะ
มื้อนี้คือจะบ่ได้คลิปยาวเนาะ
สอนมึงก็ จักยามบ่ยาม
มาค่ำ ยันบ่ได้ยาวอยู่
ถึงน้ำหลวงน้ำร้านยาวๆเด้อครับมื้อนี้
เบิดแล้วอะ
ไป ตุนกันต่อครับ
บวกบ่
ข้องหน้า ถือว่าน้องเพื่อน
ถือจ้ะ อู้ตัวงามแห่งอาย
ตัวงามบ่ ป้าตัว
คำเด้อจ้ะเพิ่นอยู่ตื่นเนาะ
ครับ โอ้มีแต่ตัวงามเนาะ
แม่
กลัวครับผมยำกรอบกรอบเลยโอ้ยสวงครับ
ที่นี่คือบ่มาแลง
กินคือเก่าแนวกิน
อืมอืม
เอฟ ซี เพิ่นก็ คอมเมนต์มาสั่งหลายคนอยู่ มันบ่หลายเด้อครับแม่งก็ได้ <laughs> โลหนึ่งก็ไม่ได้น้อยเนาะน้องเพื่อนเนาะ
จ้ะ
ครับผมจังสิ ลุ้นกันต่อครับจังสิส่งให้ไผแน่ครับผม ไป ไปจะไหน
ลอยขึ้นเลย
ลอยขึ้นเลยนะ
จ้ะ
เอา เพิ่นก็เลี้ยง ปลูกทุ่งเลี้ยงงัวครับผมรอข้างน้อง
มีอะไร
ไป
มีอะไร
ไป
จะถือแม่จะบ่บุญ
อือ
นางข้างนี้คือจังที่ถือถือค่ะ
มาเบิ่งไกลๆเลยครับ เอาหญ้าออกอีกไหมเอาหญ้าออก หญ้าก็ขาดขนาดครับผม
แม่นจ้ะ
ที่พี่ออกแล้วออกแล้ว จักสิว่าจังไดก็สอนในป่าหญ้าเนาะ
<laughs> เป็นธรรมชาติเด้อจ้ะ
ครับผมเพิ่นก็หลายครับผมหญ้าอันนี้ ทั้งบ้านเพิ่นเอิ้นหญ้าปองแปงบางคนเอิ้นหญ้าแพงหมูครับผม บางคนเอิ้นพื้หน่อยพื้กลมเพิ่นว่า แต่ว่ามนต์เสน่ห์คนบ้านป่าเอิ้นหญ้า แพงหมูเนาะน้องเพ็ญเนาะ หญ้าเนี่ยแข็งครับผม แต่ว่าขาดเร็วแข็งอยู่ข้างขาดเร็ว บ่เหนียวปานใดครับผม ขั้นเพิ่นอยากเหลืองๆนี่เพิ่นสิขาดโลดครับแช่น้ำเนาะ เวลาสอนขึ้นมาเพิ่นขาดครับผม ตัวงามอีหลีอยู่แม่ง
เบิดแล้วจ้ะ
ตัวไหน ตัวไหน
ถืออยู่
โอ้ ไปไปเก็บมัน ส่งสีมานอยู่ดอกน้องเพ่น
จ้ะ
ถือแน่อยู่
เอาจักขวนี่ล่ะ มาคำแฮะ
เอาจน เมื่อยหมดแล้วจังสิเมื่อ <laughs> พี่กายนี่สอนจนตะเว้นเขาหูเนาะพี่กายนี่
พี่กายนี่สอนหลานเนาะ
แต่ว่าห่อนเนาะน้องเพ่นเนาะ พี่กายนี่ก็เลยได้มาคำๆเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับปีนี้ก็อากาศยังยังอุณหภูมิก็ยัง ถือว่าเย็นอยู่ครับแต่ว่าบ่บ่เย็นแห้ง ดึกๆจังหนาวครับผมไก่ปลาไก่ผู้
แม่งนี่ขั้นคำเพิ่นจะอยู่ฝั่งเนาะจ้ะ
แม่นครับ คันคำมาแล้วโอ้ย เอาแบบรอน้ำเลยมัน
ทำเวลา
โอ้ตกบวกเลย มันกินเลยบ่
เดี๋ยวนี้
ฮะกินไปเห็นตัว อืม อยู่ตัว
งานเจ็บๆอะ ค่ะ
เจ็บแอวเนาะน้องเพ็ญ
บุกลายหมดเลย เปลี่ยนแนวบ่อายมื้ออื่น
เบิ่งมืออื่นก่อน มืออื่นจะสิได้คำตอบ เอาแมงตับเต่าอีกก่อน ปวดแขวอยู่ครับผม ไปไกลกับบ่ท่านบ่ท่านอยากไปเนาะน้องเพ่นเนาะ ขี่รถทรมานนี่ครับ <laughs> ก็เลยบ่ท่านได้ไปหาคลิปแนวใหม่เด้อครับ กะเบิ่งลูกเบิ่งหลานในแมงตับเต่าก่อนครับผมแขวยัง เก็บเก็บอยู่จักหน่อยอยู่ครับ แค่แม่นแขวอยู่ดีมีแห้งก็ไปไกลได้อยู่ครับผมขั้นปวดแล้วโอ้ แต่ว่าก็สู้อยู่เด้อครับผม เมื่อยบันไดก็สู้อยู่ครับ
หมดละ
เออ
เหลือ
อย่าหลายเนาะ มามามา
คอยเก็บ อ๋อตัวนี้คือมันใหญ่
ฮะ ยังไง
อืม
อุ้ยบักแคบเรื่องกันเบิ่งไกลๆเบิ่งไกลๆ
โอ้ยนั่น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 
เต้น เอาหาวดองหาวดองเลยเอา คันคำมาอยากอยากจวดแหน่ได้เพิ่นนี่
ตัวน้อยกับบินแล้ว
จักหน่อยก็บินได้ครับบัดนี้ เริ่มเร็วขึ้นเรื่อยๆ มานอยู่เนาะ
มานอยู่ มาคำคำมันค่อยมาน มาจะเวียนกับเมื่อยหอนแดดเนาะจ้ะ
ได้มาหลายเดือนแล้วเด้อครับ
อืมไต
เบิ่ง ไกลๆครับจังสิเห็นชัด คนบ้านบ้าก็คอยหากินหาอยากไปจังซี่แหล้วเนาะน้องเพ็ญเนาะ
จ้ะ
ครับยามแมงตับเต่าก็สอนแมงตับเต่าจังซี่แหละครับยาม หาปูหาปลาก็หาครับผมยามหาเห็ดก็หาเห็ดครับผม
สอนแมงตับ สอนแมงตับเต่าใส่ตุ่มเนาะจ้ะ
แม่นครับ ไป กันกันต่อครับ อ๋อ ถอยหลัง คือดำหน้านี่แหละครับสอนแมงตับเต่าถอยหลังตลอดครับผม ทกบวกทกบวก
ไง โอ้
นั่น ยำคือ
เมื่อย เมื่อยก็ดำหนาเด้อจ้ะ
ยำคือยำแมงจีซอนนี่ครับแต่ว่าตัวนี้ยำแมงตับเต่าอุ๊ยอิหยังน้องเพชร
บ่ขอบ่
ปลาบ่
แม่น
เอา โอ้ย
มันอยู่
วางลงวางลงวางลง ลมเริ่มมาเลย
มา มา
บืดโถ
เดินคำตินี่
เริ่มคำดีนี่วู้ระวังเด้อระวังเด้อ
ยัง
ไปไว้เด้อขันคำมาเลย จวดแห้งได้ขันคำมานี่เพิ่น
โอ้ยมึงนี่ หินมีบาดนี่
นี่ยังว่าหมู่บ้านเห็นบ่อายว่าเห็น
ที่มีหินเนาะ
น้องเพื่อนว่ามีบ่ยามนี่มีครับอยู่ในหอย อยู่ในป่าในหวยในห้องแนวนี่อยู่ใน น้องแนวนี่มีครับหิน หินนี้ คนบ้านป่าสูจักดีครับผมต้นนี้น้อยเนาะน้องเพื่อน
แม่น
มนมักมนกัดหูครับผมเพิ่นนี่
กัด กัดเจ็บๆคันๆเนาะจ้ะ
ขั้น กัดแล้วก็ขั้นครับ หินตัวนี้น้อยครับ
โอ้ยพี่
เฮ้ย
เออโอ้ย
อิหยัง
ปักมือ
มาสิสอนซอยวัน ก็สอนน้ำกันนั่นแหละครับแต่ว่าบ่ค่อยได้ทายมนต์เสน่ห์เนาะน้องเพ็ญเนาะ
จ้ะ
ทายแต่น้องเพ็ญเด้อครับบ่าวมนต์บ่ได้บ่ได้ลงครับผม จักหน่อยจังสิลง
เป็นจั่งใดอ้าย
นี่ดอก
มีอยู่บ่ โอ้โอ้เลิกเลิก ตายแล้ว ตกบวก
เป็นใส่กระติกแล้วเนาะ
จ้ะ
โอ้บวก
เอาพอละ
ก็จะบวก
เอาละ ถึกบ่
เห็นรอยอยู่เลยล่ะ
บ่ถนัดบ่
บ่
โอ้ยขนาดสอน จำนี้ยังเศร้าขนาดเนาะ
สอนมาหลายบ้านแล้ว บ่ได้ทาย
ออกได้น่ะ
ถือพี่
อู้ถือคนปลากระเดิด
มาก็เดินปล่อยลงน้ำ อยู่น้ำน้ำเลยครับ
ออกได้อ้าย เสียงไต่สวดๆเลยเนาะ
ไปอีแม่ โอ้นี่ตัวนึง
หึ ใส่ กระสอนมันก็เก่านี่แหล้วเนาะจ้ะ จังได้คือบ่ ใส่ให้เบิ่งเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่
เห็นลอยเห็นลอย
โอ้ถือแน่อยู่ตัว
ปลาจีเดือดตัวนี้
นี่นี่นี่ออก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  ออกแล้วนั่น หยัง
ออกละ
เดี๋ยวขี้เหงื่อใส่หลายเลยติ
เปล่า
<laughs> คำแล้วว่าไปบอกให้มาคำ ตะเว็นสิตกดินแล้วเนาะจ้ะ
ตกโดด ตกก็ขึ้นไม่คือเก่า เห็นบ่
เอ๊ะ
เบิ่งน้ำลูกน้ำหลานเด้อครับผม ตัวงามครับผม ตำปนใส่แมงดานี่โว้ย
หอมเนาะจ้ะ
หอมจนมันถือกันแห้ง
หยัง
มันตับเต่าว่าดูด
แม่นบ่
อืม สิหยดหยด
หืม หยุดหยุด นั่นตัวหนึ่งพูนพูนพูนอยู่มุมนั่น
มันนี่วะ
มุมพี่พี่พี่
นี่นะ
นี่นี่เออน่ะ
คือกันกับมันหญ้าที่ได้เพิ่น
ไป ปิดกระติกให้แน่ โอ้คือลงเลิกแท้ ตกบวกเด้อ ตกบวกเด้ หัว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 แล่นบ่
มามา มาเบิ่งหยัง
หยัง เอ้า
นั่นดิ
แมงดามาอันแหละจ้ะ
นั่น นี่
ได้ชกกันสูงเลยติ <laughs> หอมบ่
อุ้ยหอม
ตัวผู้ก็หอมแล้วเนาะ
หอมหอม
เมื่อยแล้วบ่
ไงอยู่
ตัวใหญ่ ตัวผู้คนเนาะจ้ะ
ตัวผู้
นั่นนั่นนั่น ปิดกระติกกันนะ ยัง
เห็นรอยอยู่
มันหอมแห้งค่ะ
คือคืออยู่คืออยู่ บ้าน
เป็นจังได้คือว่าคือ
ตัวเห็นรอย
ตัวงามนะจ๊ะ เอาสวิงออกดีๆ ตัวใหญ่เป็นตาหยำแม่งเนาะจ้ะ
งามกรอบกรอบกรอบ แถวบ่บันไดครับตอนนี้
ถอนออก
โอ้ย
โอ้ยปวดแอวเลย
เดี๋ยวนะ
แม่นจ้ะ โอ้ยเหงื่อ คักจ้ะ
ขี้เหงื่อว่าซั่นว่า
เออ
แต่แมงตับเต่าดิเว้าแล้วว่าขี้เหงื่อ
คอยเก็บออก
เก็บออกติล่ะ เก็บแมงไปนำมันจังบ่แล่น
มาจะเจ็บปวดขา อืม โอ้ถือง่ายอยู่ตัวอ่ะ
ถือ ถือคู่หวานล่ะสอนแม่
ถือน้อยถือหลายเนาะจ้ะ
แม่นครับ หาลายบินแล้วได้นี่
ทำเลยดิ
เบิ่งเด้อครับถ้าเบิ่งมันสิบิน คำมาแล้วหาลายโลดเพิ่นนี่ คันแดดอ่อน พืบโลดได้เพิ่นนี่
พี่กายปิดกระติกน้ำสีบ่ทันเนาะจ้ะ
แม่นครับ เสียงป่า เสียงหยัง
ปาดพี่
เบิดแล้วไป
หมดแล้ว
เบิดแล้วก็สมควรแล้ว
โอ้ย
เก็บเก็บเมียน
เมื่อบ่
ที่ดอกที่ดอก
เมื่อบ่
หาลายเลยแล้ว
ทำเนาะ เขี่ยก่อน
เก็บขี้เหนียว ก็ได้หลายอยู่ครับ
พอแม่นน้อยเด้อจ้ะ
ย่างลงไปไปล้างที่แม่น้ำ
อือ
เรื่องครับ จับจอมอลงแห้งแล้วครับ ยังเนาะบาดนี่ ฮะ <laughs> โอ้ย คือเท่เด้ โอ้ตกอีหลีตัวนี้ ฟาดเลย
สมควรอยู่เนาะจ้ะ
หาใส่ใส่ ของกินอยู่กับบาท เป็นไง อืออีพอยังไง
ใส่มาเกี่ยใหม่
เบิดแล้วบ่ เอาเอาเอามาใส่
ใส่จังได๋ กระตาโอ้กระติก
จับไปให้ โอ้จับเองได้อยู่เนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะออกตัวหนึ่งเลย
ออกแล้วกันนะ ห้า
ห้าออกสองเลย
สองเลย
หก เจ็ด แปด เก้า สิบออกสามตัวแล้วครับ
ปล่อย
สิบเอ็ด สิบสอง
มื้ออื่นค่อยมาสอนเอาใหม่
สิบสาม
สิบสามสิบสี่
สิบสามนิดๆเนาะ
แม่นจ้ะ
เอา กินบ่อยเหลือดอกซ้ำนี่ก็ได้
อืมแม่น
ไป
จ้ะก็ได้เวลากลับบ้านแล้วเด้อจ้ะ
ครับผม
ก็สรุปผลงานเนาะจ้ะ
ครับ จากสิเห็นว่าหันนะครับผม
แม่นจ้ะ
หลายเติบอยู่ครับผมตัวงามๆปีกเหลืองๆ
จ้ะ
แคบเหลืองนี่ตัวแม่ตัวม่นๆนี่ครับผม
นี่เนาะ
แม่น
ตัวนี้ตัวผู้
ตัวผู้สีเงาๆครับผมแต่ว่ารสชาติก็
แซ่บคือกันเนาะจ้ะ
แซ่บคือกันครับผม
บ่แตกต่างเนาะ
ครับความแซ่บความนัวแต่ว่าตัวแม่สีเนื้อลายกว่านิดนึงเนาะ
จ้ะ
อ่ะ
จ้ะหาอยู่หากินมื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่เนาะจ้ะ
ครับผม
จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าในเด้อจ้ะสำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ
ครับผมขอบพระคุณหลายๆเด้อครับที่เข้ามารับชมมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าครับผมขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับผม ขอบพระคุณทุกการติดตามครับผมขอบพระคุณทุกๆคอมเมนต์ครับผมขอบพระคุณทุกๆกำลังใจครับผม บรรยากาศตอนนี้ก็ ตะเว้นก็เริ่มสิเข้าหู้แล้วครับผม ก่อนเสียมลาพาจากกับก้อมน้อยไว้ใช่ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุขคนครับผมมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองครับผมให้อยู่มั่นขวัญยืนเด้อครับ ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาครับผมอยู่เป็นลมโพลมไส้ให้ลูกให้หลานไปโดนๆครับผมอำลาพาจากแล้วครับคลิปหน้าพอกันใหม่สวัสดีครับ